สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้นี่เรามีนี่นะคะ เป็นเกมขี้ใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าตื่นเต้นมากๆเลยตอนแรกเล่นไม่เป็นนะ แล้วก็อ่านไม่ค่อยจะออก <laughs> ก็เลยไปดูช่องเด็กจิ๋วมานะคะ แล้ววันนี้นะคะ พี่พามีแขกรับเชิญพิเศษ นั่นก็คือ นี่เลยนะคะ วันนี้ใครครับชื่อใครครับชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องโอ๊ตครับ
ชื่อน้องโอ๊ตครับโอเค แล้วคนต่อไปนะคะ คือ นี่เลยนะคะ อันนี้ชื่ออะไรคะ
เอลค่ะ
ค่ะน้องเอลนะคะอันนี้เป็นน้องเอลกับน้องโอ๊ตเอ๊ะเราลืมใครไปอีกคนนึงนะ แล้วก็คือ นี่เลยนะคะ เรามีครบคน เรามีครบคนแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมขี้กันเลยนะคะใคร ชนะก่อนคนนั้นจะได้เป็นคนเอาขี้ไปแปะใครอะทีเนี้ยแปะ3คนเลยเหรอโอเคงั้นอย่างนี้พี่พาคิดว่านะเดี๋ยวให้เด็กๆเล่นกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวพี่พาจะเป็นกรรมการนะคอยดูความเรียบร้อยว่าไหนถูกผิดเนาะโอเคไหมเล่นกัน3คนนะโอเคถ้ายังไงเราไปเริ่มกันเลยโอเคค่ะเดี๋ยวนะพาจะให้เอลแกะกล่องเลยเป็นยังไงคะแกะออกมาซิมีอะไรบ้าง เฟสขอดูชัดๆหน่อยได้ไหมคะไพ่มีอะไรบ้างมันจะมีประมาณนี้โถส้วมนะคะจะเป็นสีฟ้าเห็นไหมคะ สีฟ้าแบบนี้นะคะเขาอ่ะจะให้เรียงอ่ะสีไม่ให้เหมือนกันนะคะล้างมือก็เป็นคนละสีเห็นไหมกระดาษทิชชู่จะมีคนละสีเพราะฉะนั้นเราต้องเรียงไม่เหมือนกันขอกระดาษหน่อยค่ะเรียงนะคะเราต้องเริ่มจากโถส้วม โถส้วมเสร็จใช่ไหมคะเราก็ต้องอื้อออกมาเสร็จเราต้องเช็ดเช็ดแล้วก็ไปล้างมือใช่ไหมคะอันนี้ต้องเรียงไปพร้อมกันถ้าใครทำเสร็จคนสุดท้ายที่ล้างมือก็กดตดหนึ่งครั้งนะคะกดตดอ่ะกดให้ดูหน่อยค่ะ โอเค <laughs> ตดนะคะแล้วก็ห้ามเอาสีซ้ำกันนะทุกคนเข้าใจกติกาแล้วเนาะสมมุติอันนี้เป็นโถส้วมเป็นสีเขียวแล้วขี้ห้ามเป็นสีเขียวนะคะขี้ต้องเป็นสีอื่นอะไรประมาณนี้เนาะโอเคถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยตอนนี้เราก็ได้การ์ดมาแล้วนะคะเราจะให้พี่เกสับนะแล้วก็แจกคนละเท่าๆกันนะคะใครไพ่หมดก่อนคนนั้นชนะแล้วคนที่ชนะก็สามารถเอาขี้แปะหัวทั้งสองคนได้เลยนะคะ <laughs> จะแปะด้านไหนก็ได้นะคะโอเคถ้ายังไงแจกเลย โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยครั้งแรกนะเราจะเสียสละให้น้องวางก่อนนะคะครั้งต่อไปเราจะแย่งกันวางนะคะใครเสร็จก่อนอย่าลืมกดตดนะคะแล้วก็ให้พูดด้วยค่ะถ้าเราพร้อมแล้วเริ่มเลย
โถส้วม
ขี้ กระดาษล้างมือ
โอเคเอาไม่เห็นกดละคะ โอเคเก็บไพ่ไปเลยค่ะข้างๆก็พอ
ขี้
ขี้ กระดาษเช็ดชู่ ล้างมือ
ไม่คนละสีค่ะโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต
โอ๊ต
โอเคเอาขึ้นไปค่ะ
รีบเกินอ่ะ ล้างมือ
โอเค
กระดาษ
ขี้
เช็ด กระดาษเช็ดชู่
ล้างมือไงเอลไม่มีเลยเหรอโอเค เริ่มเลยค่ะ
โถส้วม ขี้กระดาษเช็ดชู่ ล้างมือหมดแล้ว <laughs> ล้างมือไม่มีแล้ว
อ๋อ
ล้างมือ
โอเคกดเลยค่ะโอเค
กด โถส้วม ขี้กระดาษเช็ดชู่ อ่ะ ไม่มีล้างมือ
ล้างมือ
โอเค
โถส้วมขี้กระดาษเช็ดชู่ อ่ะล้างมือ
โอเคโอเค
ขี้
กระดาษเช็ดชู่
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ฮะทำไมไม่ได้อะ
ขี้กระดาษเช็ดชู่ หมดแล้ว
โอเค
แล้ว
พี่เกดหมดแล้วนะคะพี่เกดเป็นผู้ชนะในรอบแรกค่ะ จากนั้นนะคะพี่เกดก็จะเริ่มเสริมหมวกให้แต่ละคนอาจจะเป็น แล้วแต่เลยค่ะ น่ารักอ่ะ
ใส่ให้ใส่ให้
โอ้ยน่ารักมากเลยค่ะ
ใส่
เราจะมารอบสุดท้ายกันแล้วนะคะว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะคะที่จะเป็นยังไงโอเคแจกไพ่ใหม่เลยค่ะ
ใช่
โอเคค่ะเรามาถึง fighting ที่2กันนะคะจะแย่งกันลงค่ะ1 2 2 3
โถส้วม
ขี้
โอเคโถส้วมคนนั้นได้ค่ะเพราะพี่เกดพูดเอาต่อค่ะ
ขี้
อ่ะ
กระดาษเช็ดชู่
แล้วก็ล้างมือ
เอากดสิคะ
ส้วม หากันไปขี้
ขี้
เฮ้ยซ้ำ
ขี้ซ้อมขี้
กระดาษเช็ดชู่
โอเคอ่ะ
ล้างมือ
ล้างมือน้องลงก่อนนี่ อ่ะโอเค
ซ้ำ
ซ้ำ
โอเค โอเคโอเคค่ะ
ขี้
ค่ะ
กระดาษ
ล้างมือ
กด
เอลไม่ได้เล่นละ เอลไม่ได้มาด้วยละ
ขี้
กระดาษเช็ดชู่
โอเค
ล้างมือ
กด
ใครแพ้จะได้เล่น
โถส้วมขี้กระดาษเช็ดชู่ล้างมือเฮ้ยซ้ำ ล้างมือ
โอเคพี่เกดจะหมดอีกแล้วอ่ะ พี่เกดนี่มันรวดเร็วทันใจจริงๆ
ไม่ได้ ขี้
อ๋อ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
กระดาษล้างมือ
กระดาษล้างมือไม่ใช่ค่ะ เก็บ
กระดาษ
กระดาษเช็ดชู่
ล้างมือ
กด
โอเค อ่ะ
ลงเลยโถส้วม
โถส้วม
ขี้จบหมด
พี่เกดหมดอีกแล้วอะค่ะ เช็ดชู่ค่ะ
มาเล่นต่อเล่นต่อ
อีกอันหนึ่งให้สองคนนี้แข่งกันโอเค
มาพี่อ้อม
จะให้อีกก้อนหนึ่งพี่เกดได้สองก้อนเหลือก้อนสุดท้าย
โถส้วม
โอเค
ขี้กระดาษ
ล้างมือ
พูดสิคะล้างมือโอเค
ล้างมือ
อย่ามีอารมณ์
โถส้วม
โอเค
ขี้
โอเค
กระดาษ
เอา
ล้างมือ
กระดาษ
ยิ้มไหมคะยิ้มไหมคะ
ส้วม
โอเคค่ะ
ขี้
ค่ะ ขี้เหรอรอขี้
กระดาษ ล้างมือ
โอเค โอเค
เร็ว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 
พี่เก
โถส้วม
อย่าให้เห็น
ขี้กระดาษทิชชู่ล้างมือ
โอเคกดสิคะโอเคค่ะ
เฮ้ย มัน
เอาจะมองทำไมอะ ไม่เป็นไรเลยให้มอง
เอาเลยค่ะ โอ๊ตมอง
ทิชชู่ขี้ละกระดาษ
โอเคค่ะงั้นให้พี่เกดนะคะใส่โอ๊ตกับเอลก่อนคนละก้อนค่ะพี่เกดใส่ให้เอลเลยค่ะใส่แบบไหนเบาๆโอเค ไปโจรสลัดขี้นะคะอันนี้เป็นอะไรคะ
พูดเยอะเกิน
พูดเยอะเกินนี่ค่ะเอาเลยค่ะของน้องควรจะเป็นยังไงคะ เอา ข้อของน้องยังไงคะ
จมูกแล้ว
นี่ค่ะ จมูกหรือตาคะตาเลยนะคะโอ้โห เราจะได้พูดโอ้โหน้องโอ๊ตโดนเยอะสุดนะคะคนที่แพ้เยอะสุดนะคนนั้นจะได้เดินท่าเป็ดนะคะขอดูน้องโอ๊ตใกล้ๆยิ้มหวานนะ
ไม่หวานเลยโอ๊ตยิ้มเหม็นมากไม่หวานอ่ะ
เหม็นไหมคะเอลคะมงกุฎขี้ของเอลสวยมากเลย โอเคค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพาน้องไปเดินเป็ดกันเลยโอเคค่ะน้องโอ๊ตเอามือเท้าเอลค่ะแล้วก็แป้ไปข้างหลังค่ะแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะน้องน้องอย่างนั้นละค่ะอย่างพี่เอลถูกค่ะ โอเคค่ะย่อลงค่ะ กางขาออกค่ะถูกค่ะเริ่มเลย
กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็ต้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบ
นี่ค่ะ ทำบาปน้องอ่ะดูสิ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นไงคะสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ค่ะโอเคถ้ายังไงนะคะทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
กดไล ค์กดแชร์และกด
กด
subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
subscribe
แล้วก็ขอขอบคุณร้าน
ลีโอ
รีโอทอยสนับสนุนของเล่นให้พวกเราเล่นกันสนุกสนุกแบบนี้นะคะถ้ายังไงคลิปนี้พวกเรา4คนไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า อีกแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย